ใครรับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
อ่าผมครับผมผมอ่าวิผมวินนี่ครับ
จ้ะ
เออ รับบทเป็นลาวาครับผม
ลาวา
อ่า
อ่า โดยเรื่องอ่าเรื่องเนี้ยมันจะเล่าผ่านตัวลาวาแล้วกันคือลาวาเนี่ยโดนส่งไปอยู่เกาะ
ค่ะ อืม
โดนคุณแม่ทำโทษส่งไปอยู่เกาะเป็นการดัดนิสัยเพราะว่าทำตัวเกเร
อ่า
เรื่องแล้ว
แล้วก็เกเรแล้วก็มีการจูบแล้วไงต่อ
พอจูบเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
อ่านั่นแหละเราเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่เกาะต้องไปเป็นแบบว่าเบ๊ของน้าอะไรเงี้
ครับ
อ่า
ยไปโดนโดนใช้งาน
แต่คือคุณแม่นี่คือส่งไปเกาะเลยเหรอคือมีมีเป็นเกาะส่วนตัวหรือว่ายังไงฮะทำไม
ใช่
เกาะแกะฮะ
เกาะแกะส่งไปเกาะแกะนะฮะ
เอ่อ
อืม
พอพอส่งไปเกาะปุ๊บเรื่องราวมันก็ดำเนินมาจนวันหนึ่งเนี่ยเราเจอคนคนหนึ่งที่แบบอยู่ดีเขาพัดเข้ามาแล้วแล้วเราก็ด้วยความที่เราตกใจแล้วก็ต้องการจะช่วยเราก็ต้องต้องต้องผายปอดต้อง
ค่ะ
อืม
ทำการปฐมพยาบาลเขา
อ่า
เห็นแก่ชีวิตของเขาอืม
ค่ะ
ในชีวิตของเขา
ใจคือไม่ได้อยากไม่ได้อะไรเลยแต่ว่ามันเป็นหน้าที่
ไม่ เออ
ที่เราต้องผายปอดเขาจ้ะ
ตัวละครตัวละคร
ตัวละครตัวละครตัวละครหลังจาก
ตัวละคร เออ
นั่นแหละครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อ่ามันก็จะมา
นั้นปุ๊บ ค่ะ
แล้วผมก็มาเจอกับชายปริศนาซึ่งคือผมเองครับผมก็ก็อย่างอย่างที่บอกใช่ไหมคือเขาอะช่วยชีวิตเรามาใช่ไหมครับอ่ะพอเราฟื้นมาอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าเนี่ยมันจะมีในซีนนี้เขาบอกว่าต่อจาก
ค่ะ
เป็นหนี้ชีวิต
นี้ อ่าชีวิตมึงเป็นของกูใช่
ครับ
ลาวานี่ดูซีรีส์เยอะเหมือนกันเนาะเออดารานี่ดู
เพราะผมอะ เพราะผมอะ
เพียวเลย
ลาวาดูหนังมาเยอะ
เพราะว่าลาวาไม่อยากทำงานไงเรา
อ่
อ๋
ก็ต้องการ
า
เราต้องการเบไง
อ อ่า
ใช่เราเนี่ยก็ต้องมาทำแทนเขา
เออ
ค่ะ
แต่ด้วยว่าด้วย background เราเป็นเจ้าชายไงเราก็จะไม่ยอมหรอกให้เขามาข่มเหงเราเงี้ยมาใช้เราเนอะซักผ้าเราก็ไม่เคยซักนอนพื้นเราก็ไม่เคยใช่มาใช้เราอย่างนี้เราไม่ยอมอยู่แล้วไงเพราะว่ามีความแบบถือตัวอยู่แล้ว
อืม จ้ะ อืม
ใช่คราวเนี้ยพอด้วย character แหละด้วยความที่อ่ะเป็นเด็กที่แบบเกเรหน่อยใช่ไหม bad boy แล้วมาเจอกับเจ้าชายอ่ะ
แบบเจ้าชายอ่ะ ความต่างความห่างชั้นมัน
เออ
มัน
อ่าใช่ครับตรงนี้แหละที่จะเป็นความแบบเออได้ได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ค่อนข้างเยอะ สนุก
อืม
ใช่
เออนะครับอ่ะน่าดูมากคือเราเห็นจาก pilot แล้วแล้วก็สองคนก็ตั้งใจทำกันอย่างแบบเต็มที่
ครับ
ค่ะ
มากๆความรู้สึกของการที่เราเนี่ยได้รับบทเป็นคู่นำนี่คือครั้งแรกเลยนะครับเป็นยังไงมันลึกๆมันผมว่าดีใจถูกไหม
ดีใจครับ
กดดันไหม
กดดันด้วย
เออ
คือดีใจแล้วก็แบบมันก็กดดันนะครับกดดันตัวเองว่าแบบว่าเออเราเราจะสะเราจะทำได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ครับผมก็เหมือนวินนี่เลยก็ความจริงดีใจครับดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับกดดันด้วย <laughs> ใช่แต่ก็รู้สึกว่าเออมันมันวันนี้คงถึงวันของเราเลยครับก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับผมก็ก็เป็นซีรีส์ที่ยังไงก็ทุ่มสุดตัวเหมือนเรื่องที่มันผ่านมาครับแล้วก็อาจจะเต็มเต็มล้านได้ก็เต็มล้านเลยครับกับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ก็เหมือนว่าเป็นตัวตัดสินอะไรหลายๆอย่างครับกับคู่ของเราก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
นี่
โอ้ต้องรอติดตามอยู่แล้วนะคะ
จำได้ว่าบนเวทีแถลงข่าวเนี่ยสตางค์พูดว่าพูดกับแฟนๆว่าพี่สุว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ขอมากไป เพราะอะไรเพราะอะไรถึงพูดประโยคนี้
ไม่ก็แบบว่าผมชอบไปไปส่อง X ใช่ไหมแล้วก็จะมีเทรนด์เนี่ยว่าถือว่าเอ่อเขาจะมีอะไรคาถาเลยนะปีเนี้ย
ใช่ใช่
เออเออขอหน่อยเพราะปีเนี้ยแปลกๆมันมามันมันมาธีมคาถา
คาถาเยอะ อ่ะ
คาถาของคู่วินนี่สตางค์ที่เขาสวดแบบคือ
อ่ะมันจะอยู่ท่อนพักควินตัง
อืม
ขอพระควิน
อ๋อพระ
พักควินตังอ่าใช่
ตังเออ ปกติมันเป็นพระควันตัง
วันตัง
อันนี้เป็นพระควินตังแต่พอสวดเสร็จปุ๊บ
ใช่แล้ว อ่าส่วนเสร็จปุ๊บอ่าก็มีไพลอตเรื่องนี้แล้วก็แบบเออเขาเขียนกันนะว่าเออถือว่าหนูจะไม่ได้ขอมากไปใช่ไหมครับพี่ถาเอาเพราะมันจะมีมีพี่ถาที่ตอนนั้นโอ้โหไอจุงก็ไม่เกรงใจพี่ถาเลยนะโค้ดอัพเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็แบบ
ขอขอมากไปครับ
ขอมากไปนะครับใช่
เออ ออกมากไปหรอกครับ
ใช่แล้วก็แบบเอามาตัดเป็นมีมกัน
ค่ะได้ก็เราติดตามแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็เรื่องนี้นะคะ ก็มีพัฒนาการมากขึ้นนะคะ